หวีผมน้องให้ดูหน่อยค่ะ โอ
อันนี้เป็น้แป้ง
ย
อีกตัวหนึ่งเป็นพลาสติกสมยังไม่ได้ต่อเลยนะ ใช่ไหม
ว้ายน่ารักมีสติกเกอร์ให้ด้วย
แต่ตอนนี้สนามก็ติด
อันนี้วางตรงไหนเอ่ย
เขาจะมาแบบอยู่ตรงนี้ป่ะมึง
เขามาแบบนี้ไงชิว
หัวล้านหน่อยอ่ะคนนั้นป่ะ
มีสติกเกอร์
ไอ้บ้านแพ้วมันนี่แหละ
มาทางบ้าน
มาตามกูเงี้ย อึ๊บ ไม่ไรลูกตรงไหนก็ได้ เอาเลย มันเป็นศิลปะ นั่นแหละ
โอ้โห
หูทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ยโอ้โหตาน่ารักวิ่งหนีเฉย
อ่า
อู้จ่วยมาก
เลี้ยงปลาด้วยมึง
โอ้อยู่นะ
ขอบคุณแขกรับเชิญน้องไอติมนะคะ เล่นหวีผมโพนี่สนุกสนานเลย แล้วเจอกันใหม่นะคะ